มาก็พี่ชื่อนุกนะครับน้องพี่สอน เอ็ม สอง เรื่องลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับ ให้ความร่วมมือพี่นิดนึงนะ โอเค โอเคไหมครับให้ความร่วมมือพี่นิดนึง ไอตัวที่พี่เขียนไอตัวใหญ่ๆเดี๋ยวพี่วงให้นะ ไอตัวเนี้ย น้องเห็นนะเห็นนะมันอ่านว่าลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ a มีค่าเท่ากับ L เออจบเลยจบแล้ว อ่า แล้วน้องมาดูมันจะหาค่าได้ไอ้ลิมิตของฟังก์ชันอ่ะมันจะหาค่าได้ก็ต่อเมื่อหนึ่ง ลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านบวก เข้าใจไหมคำว่าทางด้านบวก
ใช่ครับ
เออเคยยังเข้าใจไว้เก่งๆเออและลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ a ทางด้านลบ
แล้วถ้าเพื่อนทางบ้านไม่เข้าใจอะคะ
หาค่าได้ อ่าทางบวกครับน้องสองสมมติว่า a เป็นสองทางบวกก็คือพวก สองจุดศูนย์หนึ่ง เป็นต้นไป สองจุดศูนย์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 หนึ่ง อะไรเป็นต้นไปอ่ะเข้าใกล้ เข้าใกล้สองอ่ะโอเคปะ เออ ส่วนไอ ทางด้านลบอ่ะก็จะเป็นพวก หนึ่งจุดเก้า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  ลงมาเลยแบบนี้นะครับน้องอ่ามันต้องหาค่าได้ข้อหนึ่งนะข้อสองครับมันต้องเท่ากัน ไอตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยมันต้องเท่ากันโอเคปะ
โอเคครับ
เดี๋ยว
มามาให้
ข้อข้อข้อแรกที่อยู่ไหนวะ เออนี่ เร็วเร็วเร็วอ่าครับน้องข้อหนึ่งครับตัวอย่างนะครับฟังก์ชันนะครับ โจทย์เขาบอกว่าฟังก์ชันมีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบสอง เมื่อ x มีค่าไม่เท่ากับสี่ และฟังก์ชันมีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่ง เมื่อ x มีค่าเท่ากับสี่โจทย์เขาถามหาว่า จงหาค่าของลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x มีค่าเข้าใกล้สี่ ฟังพี่ทันเนาะ พี่เอาเอาปกติพี่พูดเร็วไปปะ
ไม่
ไม่เนาะเออ
ไม่แต่รีบไปหน่อย
แล้วต่อต่อ วิธีทำครับน้องน้องก็พิจารณาสองฝั่งทางด้านบวกกับด้านลบดังที่พี่เขียนให้ครับหนึ่งลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางด้านบวกนะครับ เห็นปะเห็นปะ แล้วลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางด้านบวกอ่าพี่เลือกใช้ฟังก์ชันตัวข้างบนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรเพราะอะไร ให้ความร่วมมือสิครับ ให้ความร่วมมือ ใช่ไหมมันเข้าใกล้สี่ใช่ไหมมันไม่เท่ากับสี่นะโอเคพอแทนค่ามาแล้วได้ หกนะโอเคครับ ไม่งงนะ อ่าต่อไปพิจารณาลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางด้านลบ ใช้ฟังก์ชันตัวเดิมไหม ใช้ตัวเดิมเนาะ เพราะอะไรก็เพราะเข้าใกล้เหมือนเดิมนะครับมันไม่เท่ามันมันมันไม่เท่ากับ ดี ซี เออพอแทนค่าออกมาก็ได้หกดังนั้นสรุปได้ว่า ลิมิตของฟังก์ชันที่ x เข้าใกล้ c มีค่าเท่ากับหกนะครับ เพราะว่าทวีทางซ้ายกับทางขวามีค่าเท่ากัน จบครับข้อหนึ่งครับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือข้อหนึ่งนะครับ มาดูข้อสองครับ ให้ความร่วมมือพี่สักข้อนะครับ ข้อสองครับ โจทย์เขากำหนดให้ฟังก์ชันมีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง เมื่อ x มีค่าน้อยกว่าศูนย์ เท่ากับ x เมื่อ x มีค่าตั้งแต่ปิดศูนย์ถึงเปิดหนึ่ง เท่ากับ x บวกหนึ่ง เมื่อ x มีค่าตั้งแต่หนึ่งเป็นต้นไป เออ เออ อ่า โจทย์เขาถามถามว่าให้หาค่าลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ศูนย์และลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x มีค่าเข้าใกล้หนึ่ง อ่า เรามาดูพิจารณาลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ก่อนนะครับ พิจารณาไง เหมือนเดิมปะ พิจารณาด้านบวกกับด้านลบใช่ไหม อ่า พิจารณาทางด้านบวกครับ ลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านบวก ใช้ฟังก์ชันตัวไหนครับ หนึ่ง สอง สาม สอง สาม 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 หนึ่ง สอง สาม ช่องช่องช่องหรือช่องช่องช่องเนาะช่องใช้ช่องนะครับ
ใช้ฉอง
เออ ตั้งแต่ศูนย์ทางบวกนะครับน้องใช้ช่องนะครับ พอแทนค่าเราได้ ฝนตกเหรอ
ใช่
อ๋อแอร์
เรียกฉอง
โอเคครับ มาพิจารณาอีกด้านนึงครับ ด้านลบครับ ลิมิตของฟังก์ชันที่ x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านลบ ใช้ฟังก์ชันตัวไหนครับ ตัวหนึ่งนะ ลิมิตของ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านลบ ตอบศูนย์เหมือนกัน ดังนั้นสรุปได้ว่าลิมิตของฟังก์ชัน x เข้าใกล้ศูนย์มีค่าเท่ากับ เออ สุดยอด สุดยอด กระดาษพี่หายไปไหนวะ
ก็สามแผ่นก็ครบแล้วไง
เออเนาะ เออเออเออ มามามา
บ้านจะงงไหมเนี่ย
เดี๋ยวมาอันนี้กันต่อนะ เมื่อกี้พี่ถึงนี่ใช่ไหม
พี่ไม่บอกเขาก่อนว่าอีกอันนึง
ไหนวะ
ก็เขาก็โจทย์มันมีสองอันไงคะ
นี่ไง เดี๋ยวมันจะบอก อันนี้เหรอ เออเนี่ย อ่า
โจทย์ข้อเมื่อกี้ยังไม่เสร็จ
อ๋อ เออเนาะน้อง โจทย์ข้อเมื่อกี้มันยังไม่เสร็จ เขา เขา ลิมิตของฟังก์ชันที่ x เข้าใกล้หนึ่งนะครับ พี่ให้น้องกลับไปทำเองนะครับ โอเคไหม เข้าใจแล้วนะ เออ พี่ให้น้องกลับไปทำเองนะ
บอกคำตอบด้วยค่ะ
คำตอบตอบว่าหาค่าไม่ได้นะครับน้อง โอเค โอเค เดี๋ยวนะ เออไปดูกันต่อดีกว่าครับ เออ เอาลิมิตของฟังก์ชันนะครับ มีสองประเภทนะครับ มีลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ a และลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ infinity เราจะมาเรียนลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ a กันก่อนนะครับ เราสมมุติให้ L เป็นคำตอบของลิมิตของฟังก์ชันตัว f นี่ฟังก์ชันของพี่นะ ขี้เกียจเขียนเต็ม เมื่อ x เข้าใกล้ a เราจะสามารถพิจารณาคำตอบได้ดังนี้ ตึง ตึง หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง เฮ้ยเนาะ เฮ้ยเนาะ เออ หนึ่งจุดหนึ่งครับ ให้น้องแทน x เท่ากับ a ลงไปในฟังก์ชันที่อยู่ในลิมิต อ่า แทนลงไปแล้ว ถ้าน้องได้ออกมาเป็นค่าคงที่ ไอ constant นี่แปลว่าค่าคงที่นะครับ คือตัวเลขตัวหนึ่งอะ ค่าคงที่ส่วนค่าคงที่ คำตอบที่น้องจะได้ออกมา L อะครับ คำตอบที่น้องจะได้ออกมาจะมีค่าเท่ากับค่าคงที่ที่น้องคิดได้ เออ ค่าคงที่ส่วนค่าคงที่ ตัวที่น้องแทนแล้วได้ออกมาเลยนั่นเอง อ่า สุดยอด สุดยอด หนึ่งจุดสอง ครับ ถ้าน้องแทน x เท่ากับ a ลงไป เราได้ออกมาเป็น ศูนย์ ส่วนค่าคงที่ คำตอบของลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ a จะมีค่าเป็น ศูนย์ อ่า สุดยอด แปลว่าอ่านล่วงหน้ากันแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือเพิ่งอ่านเมื่อกี้ อ๋อ อ่านเมื่อกี้ อ่านจบแล้ว อ๋อ สดๆ อ่า ต่อไป ถ้าแทน x เข้าใกล้ a x เท่ากับ a ลงไป เราได้ค่าคงที่ส่วน ศูนย์ จะได้ L มีค่าเท่ากับ สดๆครับ น้องอ่านสดๆเลยครับ
หาค่าไม่ได้
เออ หาค่าไม่ได้ดิ ค่าคงที่ส่วนศูนย์นะครับ infinity นะครับ หาค่าไม่ได้ เวลาตอบตอบได้สองอย่างนะครับ ตอบ infinity ก็ได้ อ่า ปากกาพี่แม่งสีเดียวนี่มันจืดไปปะ
ไม่
ไม่ ไม่จืดหรอ หลายๆสีกับสีเดียวน้องชอบแบบไหน
สีเดียว
สีเดียวใช่ไหม เออ แล้วเขาให้เขียนหลายสีทำไมวะ เออ ไม่เข้าใจ เขาบอกว่าเขียนหลายสีแล้วช่วยความจำ มันช่วยไหม
ไม่เลยค่ะ
โอ้ ไม่เคยอ่านหรือ <laughs> ไม่เคยอ่าน น้องลองเปิดไปหน้าถัดไปนะครับ มันจะมีตารางคุณสมบัติของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ a คุณสมบัติของลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ a นะครับ น้องลองอ่านทำความเข้าใจเอาเองนะ มันไม่มีอะไรครับ ใครไม่เข้าใจข้อไหนก็ถามพี่ได้นะ มันมีแปดข้ออะ โอเคปะ ลองอ่านดู ลองอ่านดูแป๊บนึง ให้เวลาอ่านสักนาทีนึง จริงๆมันแป๊บเดียวนะ ลองอ่านดู ถ้าไม่เข้าใจก็บอกพี่นะ เฮ้ยน้อง น้องรู้ไปไหนอ่ะ อ๋อ อ่ะ จดไม่เสร็จ ผมขอโทษครับ เออ พี่ลืมถามใช่ไหม น้องต้องกรี๊ดนะน้อง ทีหลังต้องกรี๊ด เออ ต้องกรี๊ด ต้องกรี๊ด พี่หยิบกระดาษออกแล้วน้องจดไม่เสร็จนี่กรี๊ดใส่เลย พี่จะรู้โดยอัตโนมัติว่าน้องยังจดไม่เสร็จ พูดจริง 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 โอเคนะ น้อง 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 พี่ว่าพี่ลืมอะไรบางอย่างเนาะน้องว่าพี่ลืมไหม
ลืมค่ะ
เออ
ศูนย์ส่วนศูนย์
ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดแทน x เท่ากับ a ไปแล้วได้ศูนย์ส่วนศูนย์ทำไงอ่ะ
Infinite infinite
มันมีวิธีคิดอยู่สองอย่างนะครับน้อง
แยก factor
มีหนึ่งแยก factor factor แยกตัวประกอบนี้อันเดียวกันนะครับ
Conjugate
ดึงตัวร่วมนะครับ
Conjugate ครับ
ดึงตัวร่วม แล้วก็สองทำไงครับโอ้แม่งตัวร่วม โอเค โอเคอ่านอ่านออกเนาะ
Conjugate conjugate
คอนใช้ conjugate รู้จัก conjugate ใช่ไหมครับ
คล้ายๆคอเกต
คอน conjugate คือสังยุคครับน้องรู้จักสังยุคสังยุคไหม เดี๋ยวค่อยสอนในโจทย์ โอเคป่ะ ถ้าไม่รู้จักนะ ใช้ conjugate เขียนไงวะ พี่เขียนไม่เป็น พี่มาจากบราซิลอะน้อง
เออเยี่ยอังกฤษโอ้
เอ้ยพี่ลูกครึ่งลูกครึ่ง
หลายสายพันธุ์
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ต่อไปก็มีเขมรลาวอ่ะ
ลูกครึ่งครับน้องพี่ลูกครึ่ง conjugate เขียนงี้อ่า ใช้ conjugate คูณทั้งเศษและส่วน ทั้งเศษ ไม่เอียงๆเนาะ เศษส่วน โอเค จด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 
ในชีตก็
ในชีตก็มีแต่มันเขียนยาวเนาะ แล้วแต่อยากอ่านยาวๆก็อ่าน
พี่เขียนยาว
จริงปะเนี่ย เอ้ยพี่ว่าพี่เขียนสั้นกว่านะน้อง เออแม่งเท่าๆกันเลย พี่ยอมก็ได้ พี่เขียนอธิบายให้น้องเข้าใจไงเออ จดเสร็จแล้วบอกพี่นะ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลุยโจทย์ลิมิตของฟังก์ชันที่ เมื่อ x เข้าใกล้ a กันนะครับ มีอยู่ไม่กี่ข้อครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวพี่จะทำในห้องให้ดูห้าข้อนะห้าข้อ เสร็จยัง น้องๆข้างหน้าฝั่งผู้ชายนั่งนิ่งๆเนาะ <laughs> ตั้งใจเรียนหรือไม่รู้เรื่องเลยไม่เรียนแม่งแล้ว <laughs> นั่งฟังอ๋อนั่งฟังอยู่นะ จะเสร็จนะครับจะเสร็จจะเสร็จหรือยัง อ่ะพี่หยิบออกนะไม่เสร็จก็กรี๊ดแล้วกันนะ เออ ครับน้องเดี๋ยวมาดูโจทย์กันดีกว่าน้อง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  โจทย์ข้อที่ สองจุดสาม ครับน้อง สองจุดสาม เขาให้หาค่าลิมิตของฟังก์ชัน x กำลังสามลบ สาม x กำลังสองบวกสี่ส่วนด้วย cos x ใครจำตรีโกณกันได้ไหม เออ พี่ก็จำไม่ได้วะ พี่ก็เนี่ยเออเออมันลืมจริงๆเนาะตรีโกณไม่ยาก พี่พี่ลืมพี่ลืมแล้วแต่มันแบบพื้นฐานยังพอได้ไงแต่ถ้าลึกๆพี่ลืมแล้วพี่จำได้พี่สอบตอนปลายภาคมั้งเรียนตอนมห้าป่ะ พี่สอบเต็มยี่สิบพี่ได้สี่หรือห้าก็ไม่รู้ <laughs> ตรีโกณอะเนาะ เออ อ่า น้องเริ่มนินทาในใจแล้วชิบหายแล้วมันเอาใครมาสอนกูเนี่ย <laughs> ตั้งยี่สิบ อ่า น้องทำไงขั้นตอนแรกหาลิมิตของฟังก์ชัน แทนค่าเปล่าแทนค่าเปล่า อ่าแทน x เท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์ลงไปในฟังก์ชันจะได้ เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ได้สี่ส่วน
เดี๋ยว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 เขียนทีละตัวก็ได้ศูนย์กำลังสามลบสามคูณศูนย์กำลังสองบวกสี่ cos x cos ศูนย์มีค่าเท่ากับ cos ศูนย์หนึ่งใช่ไหมหนึ่งวะหนึ่งหรือศูนย์วะ เออหนึ่งเฮ้ยสุดยอดสุดยอด น้องไม่จำดีกว่าพี่พี่ไม่เคยจำมันมีวิธีจำปะ วาดวงกลมใช่ไหมวงกลมหนึ่งหน่วยใช่ปะ โอเคโอเค อ่า เสร็จแล้วมีใครไม่เข้าใจไหมครับข้อแรกของลิมิตตัวนี้ อ่า จดเสร็จกันหรือยัง พี่ขอเขียนโจทย์ไปก่อนนะครับน้องจดกันไป ไหนครับน้องใครมีวิธีง่ายกว่าครับ น้องเมื่อกี้ใครพูดครับ พี่ขึ้นข้อต่อไปได้ยังครับน้อง ได้แล้วเนาะ อ่ามาดูข้อต่อไปกัน โจทย์เขาบอกว่าจงหาค่าลิมิตของ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบแปดส่วน x บวกสามเมื่อ x เข้าใกล้สองทำไงก่อนอันดับแรก แทน x เท่ากับ สอง จะได้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย สอง สองกำลังสองลบแปดส่วน x เอ้ย x ก็ x ก็สองเห็นไหมมันยากอย่างเงี้ยเขียนผิดแล้วมันโอ้ทำไงดีอะน้อง พี่ขีดค่านะ เป็นสองบวกสามได้เท่าไหร่ ใครคิดแล้วมั่ง ศูนย์ส่วนห้าอ่าตอบได้ยังไง ศูนย์ส่วนห้าคงที่ตอบ ศูนย์โอเค แค่นี้แหละ ง่ายป่ะ ง่ายป่ะ เออ มันยังมียากน้อง เดี๋ยวมันมียาก แต่มันก็ยากไม่มากน้อง มันก็ประมาณนี้ก็แทนค่าตอบแทนค่าตอบ แทนค่าศูนย์จุดศูนย์อะได้ศูนย์จุดศูนย์คือยากสุดละ สอง ส่วน สองลบหก เมื่อกี้จริงๆนะ พี่ว่ามันเสีย feel อะไม่ไม่อัดกล้องอะตอนแรกอะ เพราะพอมันมาเริ่มใหม่แล้วมันแบบ feel มันไม่ใช่อะเนาะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะ
ทางบ้านรู้แล้วค่ะว่าไม่ได้อัด
โอ้ยใช่เออเออเขาอัดอยู่ดี <laughs> เออมัน แบบยังไงก็ไม่รู้อะเนาะ ดีแล้วดีแล้วไม่ต้องสอนหลายๆรอบน้องน้องจะได้แน่นๆอ่าพี่ไปข้อต่อไปได้ยังครับ พี่ไปข้อต่อไปได้ยัง มีใครยังงงไหมข้อเมื่อกี้ ไม่มีเนาะ อ่า ข้อต่อไปแทน x เท่ากับเท่าไหร่ เออเอาข้อเออแทน x เท่าไหร่ข้อเนี้ยข้อเนี้ยข้อ สองจุดห้า
สาม
สาม จะได้ ได้เท่าไหร่เนี่ย ที่เกียจเขียนเยอะละ ศูนย์จุดศูนย์ เนาะ ทำไงอ่ะ ได้ ศูนย์จุดศูนย์ มีสองวิธีเอง
คอนจูเกต
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ข้อนี้แยก factor เป็นตัวร่วมนะครับน้อง อ่า มาดูแยกเขาได้อะไร ข้างบนครับ x กำลังสองลบสาม x แยกได้อะไรครับ ได้ x คูณกับ x ลบสามนะ ใครแยกไม่เป็นไหม ใครแยกไม่เป็นไหมครับน้อง ถ้าแยกไม่เป็นก็แยกอย่างเงี้ยครับ โอเค <laughs> มันก็แยกอย่างเงี้ยครับน้อง ส่วนข้างล่างครับ กำลังสองครับ แยกกันครับ สองวงเล็บครับ x x ได้อะไรมั่ง ลบสามกับบวกสอง ใคร ไม่รู้มั่งมาไง รู้ไหม ข้างหน้า ฝั่งเงียบๆเนี่ย รู้ไหม โอเค โอเค เอาไงต่อเนี่ย เฮ้ย มันมีอะไรตัดได้วะ นี่ x ลบสามตัดกันได้ อ่า ดังนั้นมันจะเหลือแค่อะไรครับ ลิมิตของ x ส่วน x บวกสอง เมื่อ x มีค่าใกล้สาม แล้วก็แทนค่าเข้าไปใช่ไหม ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ สามส่วนห้า จบไหม จบไหม จบ อืม จบแล้ว ง่ายง่ายง่าย ยังง่ายอยู่ ยังง่ายอยู่ อ่า จดครับ จด น้อง น้องร้อนหรือหนาวหรือพอดีกันตอนเนี้ย หนาวเหรอ เนาะ ที่มันร้อนๆไฟ เออ ไฟแม่งร้อน น้องต้องมานั่ง ไฟมันอยู่นี่นี่วะ เขิน เขินนะน้อง เออจริงว่าไฟแม่งอยู่นี่กันนี่
พี่คะคนทางบ้านเขาดูอยู่ค่ะ
เออเออชาวบ้านเขาดูอยู่ดีวะ
บอกมันแรง
เออเออเออลืมลืมตัวลืมตัว เออ อ่ะน้องจดเสร็จยังครับข้อนี้ ได้นะได้เนาะ อ่าเรามาดูข้อต่อไปครับ ข้อสองจุดเท่าไหร่วะ สองจุดหกเนาะ สองจุดหกครับ โจทย์เขาบอกว่าให้หาค่าของลิมิต ของ สอง root x ส่วนด้วย root สิบหก บวก บวกหรือลบวะ บวก สอง root x ลบสี่ ใช่ปะ อ่า เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ ศูนย์ ทางด้าน บวก โอเคนะ อ้าว ทำไงอะข้อเนี้ย แทนค่าก่อน เออ แทน x เท่ากับ ศูนย์ ลงไป แล้วเท่าไหร่ครับ เออ ได้ศูนย์ส่วนศูนย์ ใครไม่ได้ศูนย์ส่วนศูนย์ไหม ลองคิดดู ลองคิดดู จะได้ศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ น้องข้อนี้ ลองคิด ลองคิด ลองแทนค่า ลองคิด ได้ศูนย์ส่วนศูนย์หมดไหม แล้วทำไงอ่ะน้องทีนี้ ใช้ conjugate ดึงตัวร่วม ดึงตัวร่วมได้ไหมเนี่ย x มันอยู่ใน root ทำไงของมันเนี่ย ฮะ รู้ไหม รู้ไหม เออ ใช้ conjugate ใช้ของตัวไหน ของตัวเศษหรือของตัวส่วนครับ ใช้ตัวส่วนนะ เออ ใช้ conjugate นะครับ ข้อนี้ ใช้ คอน คอน คอคอเกต conjugate เออ เฮ้ย มันจำง่ายดีเนาะ คอเกตกับ conjugate จะได้จำได้ว่ามันต้องใช้ conjugate คอเกต เออ ช่างมันเนาะ อ่า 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 สอง root x ครับ ส่วน root สิบหกบวกสอง root x ลบสี่ conjugate ครับ conjugate คูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนครับ conjugate คืออะไรครับ บอกพี่ครับ ใช่ไหมสิบหกบวกสอง x บวกหรือลบครับ บวกสี่ใช่ปะ อ่า มีใครงงไหม มันคืออะไร ตอนแรกโจทย์เขาลบ มันมาบวกได้ไงวะ อะไรเงี้ย มีไหม มีไหม ไม่มีเนาะ มันคือ conjugate นะครับ น้องสารยุค อ่า อ่าน้องทำงี้เสร็จได้ไง เอาเฮ้ย ข้างหลังมันเหมือนกันตัดดิ เอาตัดทำไมล่ะครับ น้อง conjugate ใส่เข้ามา <laughs> เออ เฮ้ย เอาปากกา ปากกาดิ้นหายไปไหนวะ แป๊บนึงนะ เอาอยู่นี่ละ อ่า ครับน้องทำไงต่อ ก็ทำไงครับ จัดรูปธรรมดา ลิมิตของ x เข้าใกล้ส่วนข้างหน้าบวก ข้างบนก็ค้างมันไว้ ค้างมันไว้ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน มันจัดรูปไม่ได้แล้ว จะคูณกระจายก็เยอะเข้าไปอีก ปล่อยมันไปนะครับ รูทสิบหกบวกสอง รูท x เสียงพี่หล่อไหมน้อง เสียง เสียงมันหล่อ หลงตัวเองแล้วกู ข้างล่างครับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง หน้ากำลังสอง รูทหายไหม ข้างหน้า อ่า สิบหกบวกสอง รูท x ข้างหลังครับ หลังกำลังสอง สี่กำลังสองเป็น สิบหก โอเคครับ มีใครงงไหม ทำไมได้อย่างบรรทัดนี้มาไง เข้าใจเนาะ อ่า ทำงี้ได้ แล้วไงต่อครับ อะไรหาย อะไรหาย ดูข้างล่าง สิบหกลบสิบหกหมดปะ หมด อ่า หมดแล้ว สองตัว s ตัดปะ เออ ตัดไปได้เห็นปะ ดู เหลือแค่เนี้ย เหลือแค่เนี้ย จริงๆ เหลือแค่เนี้ย เหลือแค่นี้ทำไงน้อง น้องก็ลองแทนค่าเข้าไปเลยครับ แทนค่าศูนย์ลงไปใน x นะ ที่มันเหลือ ศูนย์บวกสี่ แล้วเท่าไหร่เนี่ย รูทสิบหก บวกสี่ ตอบ ถอดรูทสิบหกได้ สี่บวกสี่ โอเคครับ แปดนะครับ ข้อนี้ ใครได้ไม่ตรงไหม หรือใครงง งงตั้งแต่ conjugate เลยมีไหม หรือใครงงตั้งแต่ลิมิต ใครงงตั้งแต่ฟังก์ชันนะครับ ที่เรียนไป เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมีไหม งงตั้งแต่เข้ามา เอาชิบหายแล้ว เข้ามา น้องก็เดินเข้ามาครับน้อง โอ้โห ไม่น่าถาม เป็นไง เป็นไง ได้เท่ากันไหม เท่ากันเนาะ จด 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 พี่มีข้อสังเกตนะครับ คือถ้าโจทย์มันติด root อย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ให้ใช้ conjugate ให้หมดเลยนะครับ conjugate เราการที่เรา conjugate อะเราต้องการ conjugate เพื่อจำกัด root ออกไปกำจัดหรือจำกัดวะกำจัดเนาะเออเรา conjugate เพื่อกำจัด root ออกไปบอกแล้วพี่ไม่แน่นภาษาไทยน้องพี่มาจากอะไรวะเมื่อกี้พี่บอกมาจากอะไรนะ
สองที่แล้วครับ
อเมริกาค่ะ
อเมอเมริกาเออพี่มาจากอเมริกานะครับน้อง
อังกฤษกับบราซิล
มั่วแล้วโอ้ย
พี่มาจากไหนอะ
บราซิลอังกฤษเมื่อกี้อเมริกาแล้ว
อ้าว เอาพี่มาจากบราซิลด้วยเหรอ
ค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะ
เออเออดีดีเออเออใช่พี่บอกว่าพี่เป็นลูกครึ่งใช่ไหม เออเออพี่เป็นลูกครึ่ง
แล้วเมื่อกี้อเมริกาแล้วอ่ะ
อเมริกาน้องน้องหลอกพี่อ่ะ
หนูไม่ได้หลอกอะแต่พี่ก็เออออกับหนูนะ
เอาเหรอเออช่างมันเถอะเนาะ <laughs> พี่เป็นสักสักประเทศหนึ่งอะน้องอยู่ในเนี้ยแหละน้องลองเดามา
พี่เป็นคนที่ไหนคะ
เอ้ยไม่บอกไม่บอก
พี่ไม่ใช่คนทุกที่อะ
อืมพี่ไม่ใช่คนทุกที่อะน้องพี่อยู่ในสามประเทศนั้นนะ พี่เป็นที่จริงแล้วพี่ไม่อยากบอกว่าพี่เป็นคน
แล้วประเทศอื่นพี่ไม่ใช่คน
ที่จริงพี่เป็นคนอังกฤษครับน้อง ที่อื่นเออที่อื่นพี่ไม่ใช่คนตอนนี้พี่ไม่ใช่คนนะน้องโอเคปะ <laughs> ตอนนี้พี่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจริงๆโอเคโอเค อ่าจดเสร็จยังจดเสร็จยัง ชวนคุยนี่จดไม่เสร็จเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวมาทำอีกสักข้อนึง สำหรับ x เข้าใกล้ a นะครับเนี่ยจะจบแล้วเนี่ยหนึ่งในสามของเรื่อง เร็วเนาะเร็วปะ เออเร็วเร็วเร็ว น้องจดเสร็จยังครับเสร็จแล้วนะ มีคนกรี๊ดไหมไม่มีเนาะ พี่ชื่ออะไรครับ
อะไรคะ
เฮ้ยมันอัดอยู่นี่หว่า
พี่ชื่ออะไรคะ
ไม่แคร์
พี่ชื่ออะไรคะ
น้องน้องไม่แคร์แล้วพี่จังหวะนี้ผมก็ไม่แคร์แล้วผมหลุดมาแล้ว <laughs> ผมหลุดหลายหลายหลุดแล้วเนี่ย เอาน้องน้องมาต่อดีกว่าเนาะเราต้องเป็นพิธีการนิดนึงเนาะ อ่าน้องมา เรามาพิธีการกันนิดนึงนะ ข้อ สองจุดเจ็ด ครับน้อง สองจุดเจ็ด เขาให้หาลิมิตของ หนึ่งบวก x ทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่งส่วน x เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ศูนย์ทำไงทำไง อ่าแทนก่อนเลย
อย่าเล่นมือถือแล้ว
พี่ครับพิธีการอยู่ครับ เอ๊ะ
อัดอัดวิดีโออยู่
เออเออถ้าพี่จะเล่นพี่ต้องมาเต้นอ่ะโอเคป่ะเออ เออ อ่าแทน x เท่ากับศูนย์นะครับน้องลงไปได้เท่าไหร่เนี่ยได้เท่าไหร่ ลองคิดลองคิด ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่แทน x เท่ากับศูนย์ลงไปแล้ว
ได้
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ได้ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ป่ะ
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมใครไม่ได้ศูนย์ศูนย์ศูนย์ไหม
ผมเดาแล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่เก่งว่ะกูไม่เก่งใช่ไหมเลยโอเคแล้วน้องโอเคแล้วได้ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับทำไงต่ออ่ะน้องข้อนี้หนึ่งบวก x ทั้งหมดกำลังสองมันแยกได้ไหมแยกได้เป็นอะไรบอกพี่พร้อมกันเร็ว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  x กำลังสองบวกหนึ่งจุดหนึ่งมาได้ x กำลังสองครับบวกสอง x บวกหนึ่งครับเออ
ลบหนึ่งข้างหลังอีก
หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะแล้วก็ลบหนึ่งตัวสุดท้ายใช่ไหมอ่าส่วน x อะไรตัดกันได้เนี่ยดูดิหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งหายไหมใครกินปากกาพี่ไปอีกวะเนี่ยอยู่นี่อ่าบวกหนึ่งกับลบหนึ่งหายไปเอามาดูต่อมาเหลือ x กำลังสองบวกสอง x ดึง x ออกมาได้ไหมได้ได้ก็ดึงมันเออน้องต้องทำโจทย์บ่อยๆจริงๆครับเรื่องนี้มันถึงจะแม่นแต่รุ่นพี่พี่หนูทำโจทย์เยอะมากออกมาแม่งออกแค่เนี้ยมันไม่ออกยากกว่านี้เลยเออเออดึง x ออกมาตัดกันได้ไหมเนี่ย x อ่ะเออเหลือ x บวกสองแทนค่าศูนย์ลงไปได้สองสองป่ะเออต่อสอง
อืม
สองกระดาษมันเอียงไปเอียงมาไหมพี่เขียนอ่ะอ่าโอเคนะโอเคนะนะครับโจทย์ครับน้องเมื่อกี้เมื่อกี้ใครครับคนเดิมมานะไอคนเมื่อกี้เหรอโอ้ไม่น่าให้มาเต้นใช่ไหม